อย่างท่านอาจารย์ลีนี่ท่านก็เรียกว่า ท่านก็ว่า ท่านลีนี่ กำลังใจดีมากฟังสิ กำลัง พลังของใจ เพราะงั้นท่านถึงได้ นี่จะยกตัวอย่างให้ประกอบกับว่าคำว่าพลังของกรรม ท่านเฟื่องเป็นคนเล่าให้ฟังเราไม่ได้อยู่นั่นแหละท่านให้อาจารย์ลีนี่นั่งอยู่ท่านเฟื่ององค์หนึ่งเด็กชื่อมนูนองค์หนึ่งคนหนึ่งอยู่นี้ แล้วท่านก็นั่ง ตอนนั้นคุยธรรมะกันเล็กๆน้อยๆนะ เอาเราจะให้ พานั่งสมาธิท่านว่าไงอ้าวเข้าที่ท่านว่าอย่างนี้นะ อาจารย์เฟื่องเล่าให้ฟัง พอว่างั้นท่านตัวองค์ท่านเองท่านไม่หลับตานี่ท่านไม่ได้นั่งเข้าที่ท่านนั่งอยู่ธรรมดาเอ้านู่นเข้าที่ว่ะ ท่านนั่งปุ๊บปั๊บ เด็กนะ เข้าที่สมาธิท่านคงเคยสอนมันมากต่อมากนานต่อนานนั่นแหละ อ้าวนู่นเข้าที่เพราะว่างั้นท่านเข้าที่ขัดสมาธิปุ๊บปั๊บ เพราะแล้วท่านอาจารย์เฟื่องนั่งอยู่ทางนี้เอ้าเราจะให้ตัวลอยนะเห็นว่าอย่างนี้นี่แหละที่ว่าพลังของจิต เราจะให้ตัวลอยนะเห็นว่า เพราะว่าอ่ะขึ้นขึ้นแล้วดูมือท่านนะอาจารย์เฟื่องดูท่านว่าท่านทำมือท่านอ่ะขึ้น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 ท่านทำมือเงี้ยเอาขึ้นจริงๆเด็กคนนั้นน่ะตัวลอยขึ้นลอยขึ้นแต่สูงขนาดนี้ ทั้งสมาธินะขึ้น เอาขึ้นขึ้นขึ้นทางนั้นนี่แหละพลังของจิตที่ว่าพลังของจิต ท่านลีละดีมากท่านว่า ท่านไปรู้กันมาได้ไงฟังสิ พลังของจิตดีมากนะนี่แหละพลังคืออย่างนี้ แล้วพอนี่ลงแล้ว ครั้งนี้ก็มั่นใจได้ยังไงท่านจะต้องให้เราขึ้นคราวนี้เราจะไม่ขึ้นถึงว่า ท่านนี้ต่อสู้แล้วตั้งแต่ยังไม่ถึงไหนนะ เตรียมท่าต่อสู้ไว้แล้ว นี่ยังไงออกจากนี้แล้วท่านจะมาเอาเราให้ขึ้นเราจะไม่ยอมขึ้นวันนี้ฝืนกันมา แล้วเดี๋ยวเฟื่องว่ามาเอาใช่แล้วนี่วะ ใช่แล้วว่าพระวันอ้าวขึ้นขึ้นขึ้นท่านบังคับจิตท่านไว้ท่านว่านะ บังคับจิตของเราจะไม่ให้ขึ้นท่านเอาขึ้นขึ้นขึ้นโอ้ตัวโยกคอนอย่างเงี้ยมันจะขึ้นจริงๆเลยเราก็บังคับของเราถ้าไปอีกสักครึ่งอะไรไม่ใช่ครึ่งนาทีแล้วมันประมาณสัก5 วินาทีท่านว่า มันจะขึ้นจริงๆว่ะแล้วสู้ท่านไม่ได้เนี่ยมันไอเราว่าไม่ให้ขึ้นอย่างที่แต่มันอันนี้มันโยกแล้วมันแปลกๆแล้วท่านว่าเราก็สู้สู้ขึ้นสู้ยังไงโอ้ยอย่าให้พูดเถิด ไอ้เรื่องแพ้อย่ามาพูดเลยกันนั่นว่าคือท่านแพ้อาจารย์ท่านอาจารย์ลีท่านว่าท่านอีกนิดหนึ่งแล้วลงเลยหัวขมำถ้าสมมติว่าก้นเราไม่ขึ้นหัวเราต้องขมำว่ากันท่านว่า นั่นไหนเห็นไหมท่านไม่ใช่เล่นนะพอเสร็จแล้ว พอแล้วท่านก็หยุดนะเพราะเห็นทางนั้นขยุกขยิกขยุกขยิกมันจะขึ้นแต่ไม่ขึ้นเนี่ยนะ พอเสร็จแล้วท่านก็หยุดพอหยุดก็นั่งลงโอ้ยดื้อ พูดอย่างนี้ท่านไม่พูดมากเฮ้ยดื้อว่ะ ผมยังไม่ลืมเลยนะท่านมียิ้มนิดหนึ่งท่านว่าเฮ้ยดื้อ นี่ท่านพูดเลยท่านอาจารย์เฟื่องนี่แหละเขาเรียกพลังจิต อันนี้ก็จะเป็นได้เป็นบางราย เพราะเป็นเรื่องภายนอกใช้ภายนอกที่ต่างหาก ตามแต่จริตนิสัยของใครที่จะใช้มันทางไหนนี่ไม่ใช่หลักของศีลสมาธิปัญญามรรคผลนิพพานนี่ อันนั้นเป็นหลักเพื่อจะ ละจะถอนกิเลสจริงๆนั่น พวกสมาธิพวกปัญญา อันนี้มันเป็นเครื่องใช้ แล้วแต่ใครมีนิสัยวาสนาจะหนักไปทางไหนเช่นเหาะเหินเดินฟ้าดำดินบินบนอย่างท่านแสดงไว้อภิญญาหกหรือ อะไรที่มีไว้วิชาสามนี่แล้วแต่จริตนิสัยใครจะหนักไปทางไหน